สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮาชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หนูดีก็มีสิ่งดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะหนูดีสิพามาหาดูแลมือของเฮาเนาะค่ะเนาะ มือของเฮานี่ เพราะว่าอยู่กับเฮามาโดนแม่นบ่ตั้งแต่เกิดเนาะค่ะ บางคนอาจสิบ่ได้สนใจเลยก็ได้มือเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็สมควรสิดูแลค่ะแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบางคนนี่ก็สิมีมือที่หยาบกร้านแล้วก็ ขอบเล็บนี่ที่ มีปัญหาขอบเล็บเนาะค่ะเนาะแตกจังซี้นะคะ มื้อนี้หนูดีก็มีเคล็ดลับมาฝากล่ะค่ะว่าเฮาสิดูแลกันแบบใด หนูดีมีบักนาวหน่วยหนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็มี น้ำมันบักพร้าวค่ะ น้ำมันบักพร้าวค่ะ เฮามาเบิ่งกันเลยค่ะว่าหนูดีสิเฮ็ดแบบใดค่ะอันนี้หนูดีก็มีน้ำอุ่นค่ะหนูดีเอาน้ำอุ่นมาค่ะเพื่อว่าสิเอามาแช่มือเนาะค่ะเนาะ แล้วหนูดีก็สิใส่ บักนาวนี่ลงไปค่ะ หนูดีจะเอาบักนาวนี่ไปฝานเนาะค่ะอันนี้ก็คือบักนาวค่ะ บักนาวที่หนูดีสิเอาลงมาใส่น้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่ลงไปค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้ว หนูดีก็จะเอามือแช่ไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ อันนี้หลังที่ว่า ล้างแล้วเนาะค่ะหนูดีก็สิเอาน้ำมันมานวดค่ะ น้ำมันค่ะใส่ในมือ หนูดีก็สินวดค่ะ มานวดในมือค่ะ ก็เริ่มนวดตั้งแต่ฝ่ามือเนาะค่ะเนาะ นิ้วก้อยขึ้นไปค่ะ นวดแบบนี้เด้อค่ะเด้อ แล้วก็นิ้วโป้งค่ะ แล้วก็หมุนจักหน่อยค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็นวดกลางฝ่ามือค่ะ นวดคอจักหน่อยค่ะ ก็สินวดแบบนี้ค่ะ นวด เนินฝ่ามือนี่ค่ะ อันนี้เป็นจุดสำคัญด้วยค่ะ ผู้ใดที่รู้สึกว่าชามือเนาะค่ะเนาะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้เบิ่งค่ะแช่น้ำอุ่นประมาณ10 นาทีใส่บักนาวใส่น้ำ หรือน้ำสบู่สมุนไพรก็ได้ค่ะ แต่หนูดีเลือกเอาบักนาวค่ะแล้วก็แช่น้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะพออุ่นๆ ประมาณ10 นาทีค่ะหลังนั้นก็จะเอาขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็มานวดสอง นวดค่ะ นวดตั้งแต่นิ้วก้อยขึ้นไป นวดไปทีละนิ้วเนาะค่ะเนาะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปค่ะ แล้วก็นวด นวดกลางเนินฝ่ามือค่ะ นวด แล้วก็มากลางฝ่ามือค่ะ นวด แล้วก็มาตามข้อเนินข้อมือนี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆนวดไปค่ะ เพราะว่าการนวดฝ่ามือนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ยังสิช่วยให้เราเลือดไหลเวียนฝ่ามือได้ดีค่ะ แล้วก็มือเรานี่สำคัญเนาะค่ะเนาะ จุดต่างๆภายในร่างกายของเราเนี่ย ยกตัวอย่างปอด หัวใจ ตับ พวกนี้เนาะค่ะเนาะ มันก็มีจุดเชื่อมต่อกันค่ะ ถ้าเรานวดนี่ก็ มันก็เป็นอันว่าช่วยอวัยวะภายในเรานำพร้อมค่ะ นี่ ก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะเนาะ หนูดีก็ได้ฝ่ามือที่นิ่มขึ้นค่ะ นิ่มค่ะ ได้มือที่นิ่มค่ะ นี่ก็คือที่ว่าหลังนวดแล้วเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำแล้ว หนูดีก็ได้มือแบบนี้แหละค่ะ แบบนี้ค่ะ สวยค่ะ อันนี้ก็คือการดูแลมือเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพมือค่ะ ก็คือใช้น้ำอุ่นเนาะค่ะเนาะ อุ่นแล้วก็ใช้บักนาวฝานเป็นเปลืองแช่ค่ะ แล้วก็เอานิ้วมือแช่ลงไปเนาะค่ะเนาะ แช่ไว้ประมาณใส่ 10 นาทีค่ะ แล้วก็เช็ดแห้ง แล้วก็นวดด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันมะพร้าวเนาะค่ะเนาะ ได้มือนิ่มยังบ่พอเนาะค่ะเนาะ ก็ยังช่วยคนที่เป็นนิ้วชา แล้วก็นิ้วล็อกค่ะ เอามือแช่น้ำในน้ำอุ่นเนี่ย แล้วก็นวดเนี่ย ยังช่วยไอ้จุดนี้ได้นำเด้อค่ะเด้อ สุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรัก สุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าเด้อค่ะเด้อ มีสิ่งดีๆสิมาเว้าสู่ฟังอีกค่ะ